นะครับ พวกนี้เป็น conditioner ทั้งหมดนะครับสำหรับเลี้ยงปลาเมดากะได้เลยนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูทีละตัวนะครับ อย่างตัวแรกนะครับ ตัวเกงกินะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นเกงกิเมดากะเกงกินะครับ ก็จะเป็น conditioner นะครับ ที่รวมแร่ธาตุวิตามิน แล้วก็เขายังมีตัวลดคลอรีนมาด้วยนะครับ ตอนนี้เราสามารถใช้น้ำประปาเลี้ยงได้เลย และที่สำคัญคือเขาจะมีตัวช่วยกันราให้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะว่าข้างในเป็นยังไง ตัวนี้ฝาเขาจะมีแบบสองหลายชั้นอยู่นะครับ ก็จะมีเป็น สิบสองมิลลิลิตร ถ้าเต็ม สิบมิลลิลิตร เขาจะมีละเอียดเลย เพราะว่าเราใช้ หนึ่งมิลลิลิตร ต่อน้ำ สอง ลิตรนะครับสำหรับตู้ที่เปลี่ยนน้ำหรือตู้ใหม่นะครับ ใช้อาทิตย์ละครั้ง แต่ว่าถ้าเราเป็น maintenance คือเราต้องการให้ปลาโตเร็วขึ้น กินเก่งขึ้นเราสามารถใส่ สองมิลลิลิตร ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอ่างนี้ผมจะใส่ประมาณเอ่อสิบ สิบมิลลิลิตร นะครับ น้ำก็จะเป็นใสๆไม่มีกลิ่นนะครับ แต่ถ้าโดนมือเราก็จะรู้สึกว่าลื่นๆหน่อย ตัวลื่นๆเนี่ยจะเป็นตัวช่วยลดคลอรีน นี่ใส่เข้าไปปลาก็ไม่ได้ว่ายหนีเลยนะครับ คือไม่ได้มีกลัวเลย ไม่มีสีไม่มีกลิ่น น้ำยังใสเหมือนเดิม อตอนนี้ตัวเกงกิจะมีสองไซส์นะครับ ตัวเอ่อสามร้อยมิลลิลิตร กับตัวห้าร้อยมิลลิลิตร นะครับ ตัวนี้ก็อ่าตัวนี้สามร้อยมิลลิลิตร นะครับ ส่วนตัวนี้ห้าร้อยมิลลิลิตร มีสองขนาด ลดคลอรีนปรับสภาพน้ำเพิ่มวิตามินทำให้ปลาแข็งแรง แล้วก็มีตัวกันราของไข่ให้นิดนึงด้วยนะครับ ส่วนตัวต่อมาต่อมาตัวนี้เป็น เป็นแบคทีเรียที่ใช้สำหรับเอ่ออ่างที่มีออกซิเจนน้อยนะครับ คือมีแบคทีเรียอยู่หลายชนิด มีทั้งบาซิลัสแล้วก็จะมีแบคทีเรียที่ทำให้ปลาโตด้วยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ตัวนี้มีสองขนาดนะครับ สามร้อยมิลลิลิตร กับ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ หลังจากที่เราใช้ตัว conditioner ตัวแรกเกงกีไปแล้ว ลดคลอรีนแล้วเราก็ใช้ตัวนี้ได้เลย จุดเด่นของเขาคือ ไม่มีสีไม่มีกลิ่นเหมือนกันนะครับ ใสๆเหมือนกัน ตัวนี้เขาบอกว่าคืออ่าใส่ไปดูเหมือนปลาจะวิ่งมากินนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็คือเป็นแบคทีเรียที่สร้างอาหารขึ้นมาด้วย ก็คือใช้ควบคู่กันสำหรับตั้งตู้ใหม่ maintenance ช่วยให้น้ำใสน้ำสะอาดขึ้น อ่า อ่า ต่อมานะครับสองตัวนี้คือสำหรับลูกลูกปลากับไข่ในการเพาะพันธุ์นะครับ ตัวแรกนี่เป็นตัวขายดีของเขานะครับ ก็จะเป็นอาหารลูกปลาที่มาช่วยทำให้ลูกปลารอดมากขึ้น ตัวเขาจะมีทั้งวิตามินแร่ธาตุแล้วก็จะมีกลุ่มอะมิโนนะครับ รวมถึงจะมีพวกเอ่อตัวแร่ธาตุที่จะช่วยทำให้เขาสะสมไขมันได้ดีขึ้น เลยทำให้เขาโตเร็วขึ้นนะครับ ตัวเนี้ย เราจะใส่กันโดสในการใส่นะครับ หนึ่งมิลลิลิตร ต่อน้ำหนึ่งลิตร ทุกวันนะครับสำหรับปลาที่ยังไม่ถึงหนึ่งเซน แล้วก็ถ้าเราปลาที่เกินหนึ่งเซนแล้วจะเป็นหนึ่งมิลลิลิตร ต่อน้ำหนึ่งลิตร ทุกๆ สองถึงสาม วัน สามารถใช้กับปลาลูกปลาอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่ปลาเมดากะก็ได้นะครับ รวมถึงตัวปลาตัวใหญ่ที่ผอมเนี่ยก็ช่วยให้เขากินเก่งขึ้น ตัวนี้จะเป็นตัวที่ขายดีของเขาเลย เพราะว่าเป็นมีอยู่ยี่ห้อเดียวครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวต่อมาตัวนี้เป็นวิตามินแร่ธาตุรวมที่กันไข่ขึ้นรานะครับ ตัวนี้สามารถใส่ไปในอ่างหรือตู้ได้เลย เวลาที่เขามีไข่ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นขวดเล็กๆ ตัวนี้ใช้น้อยมาก หนึ่งหยด นี่นะครับ ต่อน้ำร้อย ใส่ได้เลย กันไข่ขึ้นรานะครับ นี่ใส่ไปเยอะหน่อย ตัวนี้เป็นสมุนไพรนะครับ ต่อให้ปลาเกิดขึ้นมาก็ไม่มีปัญหา นี่นะครับ ใส่ลงไปกุ้งก็ไม่มีปัญหา กุ้งอยู่ดีอยู่นะครับ ค่อนข้างที่จะอ่อนโยนต่อปลามากๆ อ่าต่อมาต่ออ่าตอนนี้ต่อมาจะเป็นตัวช่วยลดตะไคร่นะครับ คุมสำหรับอ่างที่เราต้องการเลี้ยงนะครับ ตัวนี้ Best Liquid นะครับ จะเป็นตัวลดตะไคร่แบบธรรมชาติที่ไม่มีผลกับไม้น้ำแล้วก็กุ้งนะครับ ตัวนี้จะออกฤทธิ์ค่อยๆออกฤทธิ์คือตะไคร่จะอ่อนแอลงแต่ไม่ถึงกับตายนะครับ ส่วนตัวนี้ No more algae นะครับ ตัวนี้คือจะออกฤทธิ์ได้มากกว่า แต่ว่าเขาจะเขียนไว้ว่ากุ้งกับต้นไม้บางชนิดต้องระวังนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือใช้กับอ่างที่เราไม่ได้ซีเรียสเรื่องต้นไม้มาก ใช้กับลูกปลาไม่มีปัญหาผม test แล้วนะครับ ลูกปลาไม่มีปัญหาปลาไม่มีปัญหานะครับ ทั้งสองตัวนี้เป็นตัวลดตะไคร่อีกหน่อย คือถ้าอ่างเราตะไคร่เยอะเกินไปแล้วไม่สวยงามใช้ช่วยคุม เพราะว่าเราไม่อยากเปลี่ยนน้ำเยอะนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิม หนึ่งมิลลิลิตร ต่อน้ำสองลิตรนะครับ เหมือนกัน หนึ่งมิลลิลิตร ต่อน้ำสองลิตรนะครับ ก็คือใช้ประมาณอาทิตย์ละครั้ง ค่อยๆให้เขาค่อยๆลดตะไคร่จะค่อยๆลดลง แต่แล้วเดี๋ยวจะไปดู product ตัวใหม่ตัวอื่นกันต่อนะ